แห่เป็นห่วง บอย ปกรณ์ ภาพบริเวณคางบวมผิดปกติแฟนคลับส่งความห่วงใย บอย ปกรณ์ออกงานอีเวนต์ให้สัมภาษณ์แฟนคลับชาวเน็ตแห่ทักเยอะมากคอบวมผิดปกตินะอยากให้หาหมอ ทำเอาแฟนๆต่างส่งความห่วงใยให้พระเอกสุดหล่อบอย ปกรณ์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว หลังวันนี้ 31 กรกฎาคม เจ้าตัวได้ออกงานอีเวนต์เปิดตัว Dragon Ball Heroes Rise Asia Tour in Thailand และระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพระเอกหนุ่มเล่าทั้งน้ำตาบอกฝันถึงคุณแม่งามทิพย์ท่ามกลางกำลังใจที่ส่งให้บอย ปกรณ์เข้าใจในความรู้สึกเป็นอย่างดี และที่ทำเอาแฟนๆเพิ่มความห่วงใยมากขึ้นเพราะสังเกตในวันนี้ได้ว่าบริเวณช่วงคางของบอย ปกรณ์นั้นมีอาการบวมผิดปกติจนเห็นได้ชัดมากๆพร้อมใจกันบอกอยากให้เจ้าตัวไปพบคุณหมอและอยากให้ดูแลสุขภาพด้วย อ่านเพิ่มเติม หน่องธนาดูแลน้องสาวดีมากพาน้องวันใหม่ไปทำสวย บอย ปกรณ์พร้อมหน้าน้องๆครบรอบ 49 วันแม่จากไปแคปชั่นขอเลขเด็ดแม่ บอย ปกรณ์โพสต์สะเทือนใจถึงแม่อ่านและยังเศร้าแทน